สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ก็พาลูกค้านะครับทุกท่านมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับที่นี่จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่ผานยกล่องผานขุดมันหรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับมีครบทั้งหมดเลยท่านใดสนใจนะครับร้านเรามี 2 สาขานะครับสาขาที่รีวิวอยู่นี้ก็คือสาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีและอีกหนึ่งสาขาก็อยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้แนะนำตั้งแต่คันแรกนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ39แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบครับตัวนี้ สวยๆเลยครับรถปี66ตัวนี้63ครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับราคาอยู่ที่ 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นยันม่า39แรงม้านะครับ ใช้งานน้อยครับคันนี้652ชั่วโมงนะครับ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับผานพรวนนะครับ6ใบของ CMT นะครับสวยๆเลยนะครับ รถเดิมทุกจุดนะครับ สภาพนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยนะครับสำหรับ39แรงม้านะครับตัวนี้เล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับจัดส่งให้ฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับหรือว่าท่านใดต้องการอุปกรณ์ไปครบนะครับตัวนี้โรตารี่อีกสวยๆนะครับของยันมาคู่ตัวรถเลยก็จะอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับคันที่2นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ14แรงม้าตัวนี้เป็น KRT 140 พัทครับไม่มีเล่มทะเบียนตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 120,000 บาทนะครับ อุปกรณ์จะได้2ชิ้นหน้าหลังนะครับราคา 120,000 บาทเป็นรถ ไถแบบนั่งขับระบบสายพานเพลาเดียวสูบเดียวครับตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องเกษตรกรนะครับใครที่งบไม่เยอะนะครับก็เบื่อจากการเดินตามก็จะขึ้นมานั่งขับนะครับก็ตัวนี้ก็ใช้ได้สบายนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากใส่ตัวตัดหญ้าก็สามารถใส่ได้นะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ 120,000 บาท ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น KRT 140 พัทเหมือนกันนะครับแต่คันนี้สภาพสวยกว่านะครับยางโดยรวมก็ประมาณสัก 80% ได้นะครับอุปกรณ์จะมีใบดันมีล้อเหล็กแล้วก็จะมีหางสามนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับตัวนี้สตาร์ทแบตติดปกติเช็คสายพานเปลี่ยนสายพานให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บสีให้ใหม่นะครับ 130,000ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาดูได้นะครับสามารถปั่นท้าย PTO ได้นะครับเป็นตัวพัดนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับก็ยังไม่มีกระบอกช่วยยกหลังทั้งคู่นะครับก็มีเพลาปั่นท้าย PTO ให้นะครับ ถัดมาครับ3408 DI นะครับคันนี้ติดจองไปเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิมากๆนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น L3608 ตัว DT นะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้ครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เช็คลูกหมากซ้ายขวาครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ สีชุดบนสีเดิมนะครับ สีชุดบนสีเดิม เช็คระบบพร้อมใช้แล้วนะครับ รถจดปี 55 ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ใช้งาน 1,437 ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ 5 ใบ ท้ายสวยๆครับ เพลาท้ายเต็มๆอ่ะฝากราคาไว้นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับสำหรับ 3608 คันนี้นะครับ เป็นตัว DT ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นรถรุ่นนิยมเลยของคูโบต้าก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่หารถเกียร์แบบเท่าๆกันนะครับ เป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ 36 แรงตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ราคา 200,000 ไปลายๆนะครับ 295 นะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็ปี 54 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับ ก็เหลือใส่ราวสแตนเลสนะครับ ก็ไปทำภายในนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปจัดแจงเลยนะครับ เพิ่งกลับมานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 380,000 บาทคำว่า 380,000นะครับ เราเปลี่ยนยางให้ 4 เส้นนะครับ แล้วก็ให้ผานพรวนใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับ รถเช็คพร้อมใช้ พร้อมประกันเครื่องยนต์ให้อีก 3 เดือนนะครับ ตัวนี้ 380,000นะครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ 3608 เหมือนกัน คันนี้ราคา 290,000นะครับ รถปี 54 ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ รถคันนี้ก็เช็คให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ รถ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น L4018 SP ครับ 40 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด <coughs> 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจาก L3608 SP ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นเกียร์ shuttle แล้วนะครับ เกียร์เราสามารถเข้าข้างพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ LED Daylight แล้วนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง USB ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไคด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามระบบผ่าน GPS ได้นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ คันนี้รถใช้งานเพียง 700 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้สภาพเหมือนใหม่มือหนึ่ง พวกซีลจุดต่างๆนะครับ ไม่เคยแกะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ก็ฝากราคาไว้หน่อยนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาท ถัดมาครับ อีกหนึ่งคันสภาพนางฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้เป็น 4018 ตัว DT นะครับ สภาพสวยนะครับ คันนี้ราคา 425,000 บาทนะครับ บอกราคาก่อนเลยนะครับ ปรับลดราคาลงนะครับจาก 440,000นะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ดูนะครับ สีคันล่าง ลูกหมาก ซีลล้อเดิมๆนะครับ ตัวนี้รถจดปี 63 ค่อนคัดเดิมนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ นะคันนี้ใช้งาน 1,611 ชั่วโมงนะครับรถคันนี้เดิมทุกจุดนะครับดูหางแทบไม่ได้ใช้เลยครับเต็มๆนะครับ โครงผานไม่มีหักไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับท้ายสวย นะครับท้ายสวยจุดรั่วซึมไม่มีนะครับ ยาง 90% ครับหน้าหลังนะครับสภาพยาง 90% ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น L4018 เป็นตัวคานโค้งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยานะครับลูกค้านะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าผานพวน6ใบสภาพของยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับยางหลังก็ประมาณ 75% คันนี้เป็นรถบิวนะครับทำสีใหม่ทั้งคันเช็คสภาพพร้อมใช้เปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่นะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้นะครับตัวนี้นะสวยๆเลยครับคันนี้ใช้งาน 1,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับรถจดปี 61 นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ ถัดมาครับตัวนี้จะเป็นยันม่า49 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ2เพลา 4 วินขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เป็น9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยเก็บสีเป็นสีชมพูมุกนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งหน้ากากอุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวน6ใบตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับรถใช้งาน 2,345 ชั่วโมงนะครับสวยๆเลยครับ สีชมพูมุกนะครับตัวนี้สีถ้าโดนแสงนะครับมันจะสะท้อนนะครับ เก็บงานทำสีเรียบร้อยนะครับฝากราคาไว้ครับคันนี้ 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาท ถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า M6040SU ครับเป็น60แรงม้านะครับเครื่องยนต์ขนาด4สูบ2เพลา 4 วินขับเคลื่อน4ล้อระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับยางหลังเต็มๆครับยางหน้าก็ประมาณ 85% นะครับคันนี้เช็คระบบพร้อมใช้พร้อมแถมท่อซิ่ง1ใบนะครับคันนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับ คันนี้ก็แจ้งราคาไว้นะครับอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ 435,000 บาทเดี๋ยวใบผานเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถทำสีใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้นะสภาพก็ถือว่าสวยเลยครับโดยรวม ไปชมกันต่อครับ ก็ จะเป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว DC 105X นะครับเป็นรถเกี่ยว105แรงม้านะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะครับใช้งาน 2,500 ชั่วโมงนะครับนัดก็ได้เปลี่ยนแท็กแล้วก็เช็คลูกปืนช่วงล่างให้ใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 610,000 บาทนะครับไม่รวมเก็บสีนะแต่ท่านใดที่ต้องการเก็บสภาพเก็บงานทำสีต่างๆนะครับก็ขอบวกเพิ่มอีก 20,000 ก็จบอยู่ที่ 630,000 บาทนะครับรถเช็คพร้อมใช้พร้อมส่งให้ฟรี300 กิโลครับปากคอเป็นเลสเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น Kubota M5000 SU ขายตามสภาพนะครับ ฟิตเครื่องให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ 250,000 ครับ 250,000 บาท ประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับพรุ่งนี้จะรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L5018 ครับ50 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบครับ 2 เพลา 4 วินขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ตัวนี้ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหลังประมาณ 80% นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 465,000 บาท เล่มทะเบียนครบนะครับ รถจดปี 51 ใช้งาน 1,400 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ พวกท่อนคลัตช์ห้องโดยสารต่างๆ เดิมๆนะครับ รถเช็คสภาพแล้ว รถถือว่าสวยนะครับ 1,420 ชั่วโมงเองนะครับ มาพร้อมกับผาน 246F นะครับ ใบ 24 นิ้ว ผานตรงรุ่น ท้ายนะครับ เพลาท้ายเต็มๆ อ่ะ 465,000 บาทนะครับ ถัดมาครับตัวนี้เป็น L4018 ครับ ราคาของคันนี้ก็อยู่ที่ 425,000 บาทเช่นกันครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ รถปี 61 นะครับ ตัวนี้รอเล่มทะเบียน 60 วันทำการนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เก็บสีคันล่างใหม่ สีหัวสีเดิมนะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ถัดมาเป็นยันม่า49 แรงครับ ตัวนี้ ราคา 330,000 บาทครับ รถจดปี 59 ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ หน้าหลัง ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ เดี๋ยวนัดพาไปชมรถฝั่งทางนู้นแล้วก็ลงไปดูที่อู่ด้านล่างอีกนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวผานขุดมันเนี่ยมารับเองอยู่ที่ 12,500 จะเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับ ถ้าเป็นผานยกล่องอยู่ 16,500 ก็จะเป็นของปอเสรีโชคชัยเหมือนกันนะครับ ใบ 22 นิ้ว ลูกค้าโทรมาบอก เอ้ยนัด เห็นหลายตัว 1,600 16,500 เหมือนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เฉพาะของปอเสรีโชคชัยที่จัดโปรนะครับ แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นก็ขายตามราคาที่ยืนอยู่หน้าร้านเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสาลี่นะครับ สาลี่ตัวนี้อยู่ที่ 40,000 นะครับ รับน้ำหนัก 3 ตันนะครับ ตัวนี้สาลี่มือ2ครับ10,000 เดียว อันนั้นจะเป็นสาลี่ลากรถเกี่ยวนะครับ เป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวก็อยู่ที่ 45,000 นะครับ ขึ้นได้ถึง DC 93 อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านช่วงเย็นๆนะครับ พอดี ฝน แสงหมดนะครับ แสงหมดก็ได้เปิดแฟลชช่วยนะครับ ก็จะมี โรตารี่มือ2อยู่ประมาณ2ตัว3ตัวนะครับ โรตารี่มือ2ตัวนี้ก็ใส่ B24 นะครับ อันนี้ขนาด 135 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ พร้อมยอยปั่น ตัวนี้นะครับ ขายตามสภาพครับเมตร60นะครับ ใบหมดแล้วนะครับ ก็ ขายที่ 20,000 บาทนะครับ ด้านในก็จะเป็น RX 163 นะครับ ใบสวยๆเลยนะครับ อันนี้ขายที่ตัวละ 30,000 นะครับ ส่วนริปเปอร์ 6 ขาเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ 19,500 นะครับ เดี๋ยวข้ามไป ชมสินค้าฝั่งทางหน้าร้านกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือ รถที่ลูกค้าแต่ละท่านได้จองไว้นะครับ แล้วก็เก็บงานนะครับ แล้วก็เตรียมรอส่งลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ 4708 นะครับ ก็ออกเดินทางวันพรุ่งนี้ครับของลูกค้าที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี อันนี้ 4508 ครับของลูกค้าที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ จังหวัดอุดรธานี 3408 ครับลูกค้าอำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็ ยันม่า 45 แรงลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็น 4708 SP ครับลูกค้าจากอำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ก็อุดรกันทั้งหมดเลยนะครับเซตนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับโรตารี่ต่างๆนะครับเม็ด6ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ มารับเองก็อยู่ที่ 45,000นะครับเดี๋ยวลงด้านล่างต่อนะครับ มาดูการทำงานเบื้องหลังบ้างนะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ M5000 SU นะครับ ตัวนี้เรามาเปลี่ยน control valve ฝา high ให้ใหม่ครับ พอดีมีอาการหางย้อนครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ control valve นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน control valve เสร็จเรียบร้อยก็แก้อาการหางย้อนเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ แล้วก็ทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า M5000 SU คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 345,000 บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้นะ คันนี้ 345,000 บาท ส่วนตัวด้านในนะครับ ตัวนี้ เป็น 3408 ครับ เข้าน้ำเกลืออยู่นะครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่ครับคันนี้นะ คันนี้ก็ รวมเก็บงานแล้วก็ฟิตเครื่องใหม่แล้วนะครับ ใครที่จะซื้อแบบไม่เก็บสีก็ได้นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ 195,000 บาท มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ส่วนถ้าทำสีอะไรด้วยเปลี่ยนยางอะไรด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 210,000 บาทประมาณนี้นะครับ คันนี้เหมือนกันนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 220,000นะครับ ฟิตเครื่องใหม่เหมือนกันนะครับ รถ 10 ปีครับ เป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ 3408 เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมด 3 คัน ตัวนี้จะเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดใบดันใหม่ คันนี้ทำเสร็จแล้วการันตีว่าสวยแน่นอนครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ คันนี้ก็ฟิตเครื่องใหม่เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 220,000นะครับ อันนี้ 4018 SP นะครับ อันนี้เก็บงานใหม่ครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ ก็กำลังเก็บสีมาขัดสีให้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น 4708 ตัว DT นะครับ รอเช็คสภาพอีกหน่อยครับ เปลี่ยนหน้าใบดันใหม่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 385,000 บาทครับ ใครสนใจเดินทางมาดูรถได้นะครับ มาเลือกชมกันได้แล้วก็ลองขับกันได้นะครับ ราคาเราจะเป็น standard นะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ เพราะว่ารถทุกคันเราเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีประกันเครื่องยนต์หลังการขาย จัดส่งด้วยทีมสไลด์ออนของเราเองนะครับ เพื่อไป train ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้ออกตกนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่สั่งจองกันเข้ามา ตัวนี้เป็น36แรงนะครับ ลูกค้านะ ตัวนี้ก็เหลือฝากระโปรงครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังสวยๆเลย คันนี้ก็อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านของวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ เพราะว่านัดก็ติดภารกิจไป ต่างจังหวัดมาหลายวันครับไม่ค่อยได้อัปเดตสินค้าหน้าร้านให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับขอบคุณครับ